ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ก้อยหอยครับผมได้หอยมาจากของจ่าสมชาติครับเดี๋ยวสิมาก้อยหอยสู่กินนะมื้อนี้
จากลุ่มแม่น้ำซีครับ
เอ่อลุ่มแม่น้ำชีว่าซั่นนะครับ อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาไว้ให้หมดแล้วครับอันนี้แค่มาปรุงมาลาบให้ซื่อๆนะครับเอ่อเบื้องต้นก็สิใส่ อ่าเกลือนะครับจักหน่อย
ว่าผงชูรสด้วยวะ
บ่ครับยังยังบ่แม่นฮะ
แล้วมันใส่แต่ผงชูรสเนาะ
หลายคนถามว่าเอาเกลือกับน้ำปลามันมันก็เข้มเหมือนกันแต่มันเข้มเหมือนกันครับแต่ว่าบ่คือกันเด้อ อ่ามันเข้มคนละแบบครับผม อืม อ่าใส่มาปึ๊บ
ไม่เหรียญครับไม่เหรียญ
ปลาร้าครับใส่ มันหอมครับ ลาบอีสาน อีสานเหนือมันนี่ใส่เนาะ อ่ะเริ่มนะฮะ มันนี้เพิ่นว่ามาเห็ดลาบสู่กินมันก็เลยจัด จัดให้จนเกือบเต็ม จนเกือบเต็มบังเลยครับพี่น้องนี่เอ้ยถือใจผมหลายนี่
ตั้งหัวลกครับ
เอ่อวันนี้ก็จะเป็นพริกป่นครับใส่ก่อนค่อยคนทีเดียวเลยครับพี่น้อง มันพริกนี่บ่กล้าล้อเล่นครับว่ามันแก่ยากว่าแก่ศูนย์แก่ล้อเด้อ
รอบ้าง
แต่ทั้งผิดพลาดทั้งสูตรทั้งไหนก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าแต่ละแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่ก็เหตุต่างกันเนาะ ครับผม น้ำปลาครับผม ใส่มันหอม
ก้อยหอยก้อยหอย
นาวครับขาดบ่ได้เลยของนาว
ฝั่งพุ่นเพิ่นกินเค้กครับฝั่งนี้กินหอยครับ กินหอยแห้งดีครับกินหอยแห้งดีครับ
คนนะพี่น้องไหม เสียงกาวกาวเนี่ยมันเป็นเสียงข้าวหัวเลยครับ เสียงผงชูรส ปกติก็จะมีพริกซอยบ่อาจารย์เขาจะมีพริกซอยแล้วปกติพริกซอยสดน่ะแต่ว่าอันนี้เขาบ่ใส่ครับมื้อนี้
มีแต่พริกดิบครับเอาพริกดิบเหรอ
เป็นลูกโดดเอาก็ได้ อืม
พริกดิบครับต้น
อืม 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 ได้ที่แล้วก็ พักครับ ต้นหอมผักชีครับผม จานบ่จานจานจานมาเอาจานมา อืม เผ็ดอยู่ด้วยครับแต่ว่าสีสันบ่แดงแต่ว่าเผ็ดอยู่
เอาครับ อันนี้พริกหน้าบ้านนี่นะครับ
อืมพริกเขียว
พริกสดครับ พริกปลอมครับ
บ่เผ็ด
ลองกินทีล่ะ
ข้าวเหนียวเนาะครับข้าวเหนียวปั้นแน่นๆไปจ้ำครับเดี๋ยวเลยเลยหมูแดง
ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่น
เอา เอ่อ เมนูนี้บ่เป็นเมนูจงนะครับ เมนูนี้ต้องกินในมื้อเดียวว่าแต่เพิ่นค่ายเครื่องครับซุ่มลาบซุ่มยำจังซี่ เพิ่นสิกินในมื้อเดียวครับว่ากินมื้อใหม่กินได้แต่ว่ามันสิจืดครับเนี่ย เอ้ยนี่นี่มีมีมีผกพร้อมนะครับเนี่ย
เวลาบอกอีแม่ตัวน่ะ
ฮะ ครับ อืม อืม อืม
ปลอมบอกพริกอะ
หอม
บ่มันหอมมันปลอมบ่มันบ่เผ็ดเด้อพริกอะ
อืม เอาโอเคพี่น้องครับ อยู่น้ำกัน